There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ปากน้ำเทพา
วันนี้นะครับ เดี๋ยวพวกผมนะครับจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวประมงที่ปากน้ำเทพากันครับ ไปกันเลย
To be a victim, is it be a clone? I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
โอเคค่ะ เอ่อเอ่อปลาเนี่ยค่ะ พวกกะเอามาจากไหนเหรอคะ หรือว่าแบบเหมือนกับทำประมงเองหรือว่ารับมาจากชาวประมงคนอื่นเหรอคะ
ซื้อมาจากปัตตานีค่ะซื้อมาจากปัตตานี
ซื้อมาจากปัตตานี ขั้นตอนการทำก็ไปเอาปลาประมาณกี่โมงเหรอคะที่ปัตตานี
เขาไปซื้อตีสาม
ตีสาม
อ่า
อ๋อช่วงเวลาประเขาขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่เอ่ออยู่ที่การทำกะปิของเอ่อสินค้าโอท็อปของอำเภอเทพานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเขาทำกันยังไง
To feel myself alive, 'cause it's easy to be a victim, easy to be
นี่นะคะก็เป็นที่ที่เขาตากกะปิไว้นะคะ
alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic.
แล้วก็นะคะนี่คือโอ่งนะคะ เวลาเหมือนกับทำเสร็จแล้วก็จะมาหมักในโอ่งนี้
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a clone.
และนี่ก็ค่ะก็คือวิถีชาวประมง อีกที่หนึ่งก็คือใบจาก เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่า
ไปค่ะ
'Cause it's easy to be a victim, easy to be a clone. I don't wanna feel my pain through broken bones.
หมออันไปตักได้จากมาจากไหน
จากสวนนู่นเลยที่ตอน
สวนหมอประมาณกี่ไร่ได้
มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
อยู่อยู่ถั่วนะ
อ๋อแล้วพวกไปตักเราเราจะเอาส่วนไหนมาทำมันหมอ
หยด
เอาหยดมาพ่อได้หยดมาแล้วเราเอาไปทำปุ๋ย
อ่าราราเสร็จแล้วก็มาโปก
อืมพอบอกเสร็จตากแดดนะเราต้องตากแดดกี่วันประมาณไหนถึงจะได้ไปจากมา
ช่วงนี้ก็ประมาณจ้าชั่วโมง
อืมเราพ่อว่าได้มาแล้วเออได้ได้ที่ใครจะไปจากนี่หมอได้ประมาณเท่าไหร่ได้
เดี๋ยวที่เราต้องการหมักหน่อยนะคะสมมติว่าที่เราต้องสามโลสองสามโลแล้วสามร้อยเก้าเลยนะโลร้อยสามเดี๋ยวที่เราทำเลยเราทำมาก็ได้มากเรามีโอกาสมาก็ได้มา
แล้วถ้าช่วงไหนที่หยดมันแตกอีก
แต่เยอะเนาะรับร้อยหวานเลยมาบางทีก็เขาเอาไปทำทำหลังคาแบบจากนี่เนาะหลังคาบ้านหรือว่าก็ทำลูกจากทำทำลูกจากสอบร้อยยี่สิบร้อยสามประมาณนี้
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เศษมันที่เหลือนี่แหละเอาเอาเหนือมันไปไปตายเฮงเลยเมื่อเราไปยืมมาจากเดี๋ยวหมอจะตามไปเลยไปทานเลยลูก
There's no way I can save me. I really wanna try, But nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a clown. I don't wanna feel my pain through broken home. Let me alone. I don't wanna play.